กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Valorant นะฮะก็วันนี้ผมจะมาทำซีรีส์นะครับผมลง rank ไปเรื่อยๆแบบโซโล่นะจนถึง rank Immortal ให้ได้นะครับคือผมอาจจะคือผมคิดว่าใน part หนึ่งผมจะอัดสักสองตาแล้วกันนะแล้วก็ตัดช่วงที่มันเป็นแบบช็อตที่มันดีสำคัญสำคัญมาแล้วก็เอามันลงให้ท่านผู้ชมได้ดูนะฮะแล้วก็ผมจะอัดไปเรื่อยๆนะครับผมโอ้กดแล้วเจอเลยว่ะผมจัดไปเรื่อยๆจนถึง
Match found.
rank Immortal นะฮะมาแล้วนะครับผมท่านผู้ชมตอนนี้นะครับผมทีมเรามีสาย support หนึ่งนะครับผมคือเซดนะฮะแล้วก็มีโยรุใช่ไหมกับผมที่เป็น duelist แล้วก็ smoke หนึ่งแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นอุ้ยทีมเรามี smoke สองเลยนี่หว่าโอเคมาผมจะพยายามเล่นให้ดีที่สุดนะระวังทาง A short มาด้วย
There.
เสียงมันหลังมาคุณผู้ชมผมไม่ชัวร์นะเสียงมันหลังมาขอไอ้นี่ปะโอเค
Spike down A.
โอเค ผมว่าหลังมาแน่เลยโอ้ยข้างบน
One enemy remaining.
Parasite.
ผมคิวผมคิวตัวเองไม่ได้คุณผู้ชมลัสกายตรงนี้
There. There.
ผมดักหลังให้จริงๆเราจริงๆเราเราไม่ควรรัชนะ
Like
เก็บโอ้ยสวยละมันซื้อปืนสเปกเตอร์แล้วเหรอ
Remove.
ผมแฟต
Feeling sight.
Reloading. Enemy spotted.
One enemy remaining.
Reloading.
โอ้คิวก่อนใจเย็น
Hey,
เอาเลยโอเค plant ได้ plant ไป plant ไป
Cutting their vision.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยผมติด slow ฮะข้างบนข้างบน
There. There.
ข้างบนข้างบนใช่ปะ
Wall raised.
เออสวยคือผมว่า Op เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องซื้อเกราะก็ได้นะเพราะว่าเพราะว่าเออเหมือน Op มันนัดเดียวแตกไงคือคือคือถ้าเราปิดปิดแบบฆ่าศัตรูได้อะเกราะเราก็ไม่จำเป็นอยู่แล้วนะไปเลยไปเลยไปเลย plant plant
Plant the spike.
เอา bomb มาเนี่ยประมาณนี้คุณผู้ชมเห็นปะแล้วยิ่งตัวเรามีฮิวด้วยนะก็ถือว่ามันได้เปรียบ
One enemy remaining.
Last long, last long.
ลัสลองโอเค
Here.
ผมส่องให้
Spike planted.
I'm watching here.
Barrier created.
อ้าววอวอทำไมอ่ะ <laughs> กำลังส่องเลยผมขอ reload แป๊บนึงนะผม
There.
อ่ะเรียบร้อยครับโอเค
Down C.
อุ้ยเกือบใจเย็นใจเย็นใจเย็น
Your duty is not over.
โอเคชุบไป
Reload. You will not kill my ally. Enemy C.
One enemy remaining.
เออ Let's go let's go let's go let's go มาผมยอมเสียสละให้ก็ได้มาแพ้เลยเพื่อน
Reloading.
มันไม่มีใครเข้าแล้วนะเราต้องเข้าแทนแล้วว่ะ
And I'm still hungry.
ผมว่า A สแกนว่ะ เรียบร้อย ผมจะค่อยๆย่องไปนะ เพราะว่าเราจะทำการ stealth
I'll see, I'll see, I think.
Spike down C.
โอเค เอ้า อะไรของเขาวะเนี่ย
One gear.
อ้าว แล้วเขาแล้วทำไมเขาเข้าไปตายกันวะ
One enemy remaining.
เออ เอลองเยอะเลยนะเพื่อนเอ้ย เอ เอเข้าแล้วเพื่อน แตกหนึ่ง
Spike down A.
แตกสองโอเค
There. There.
โอ้โห
Here.
One enemy remaining.
เอ อ เปิดติดแล้วกันนะ
One enemy remaining.
เอ้ย เพื่อนเรา toxic คุณผู้ชม
This is who I was meant to
เพื่อนเรา toxic
Ugh.
There.
Barrier created. Blinded.
โอ้ ลบลบลบเฮ้ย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 
Oh, enemy spotted.
เซเซเซ
Last player standing.
Ah, sorry.
There.
โอ้โห ตะกี้เศษบัง
Sorry, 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 my bad, my bad.
โอ้ย มันบุกเข้ามา แล้ว
Enemy spotted B.
โอเค เคลียร์ได้หนึ่ง
Nowhere to run!
แฟดให้
Still in sight. There.
เช็คซ้ายก่อนใจเย็น
Reloading.
เอ่อ
Blocking sight.
แฟดให้ เอา
Still in sight.
เพื่อนมาเร็ว
Reloading.
You should run.
โอ้ย
Blocking sight.
โอ้ย เสียงตี ไปอีก
Spike down B.
ผมกดผิด โอ้ย ผมกดผิดนะ ผมจะวิ่งเข้าไป ผมไม่ได้ผมไม่ได้กดเปิดตีนะ กดผิดตะกี้โลกจัดอะพลาดเลย
I got the spike.
I mean, take Phantom, Phantom.
<laughs> โอเมนไม่เอาปืนนะไม่เป็นไร เหมือนโอเมนเขาไม่ได้เปิดหูฟังหรือเปล่าเขาไม่น่าจะรู้นะผมว่า ต้องพิมพ์บอก
Cover going out.
โอ้โห สวยแล้ว สวยสวย กัน drop กัน drop
One enemy remaining.
เช็คกัน โอเค สวยสวยสวยต้องนี้ดิ
Shadows
You can do this.
Last player standing.
There, there.
ผมว่ามัน defuse ปะน่าจะเลียวนะ สวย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 โอเคโอเคโอเค
Make sure to follow my pack in. They'll lead us right to the enemy.
Need a drop.
drop หน่อยได้ไหมอะ <laughs> แต่ผมว่าเพื่อนเรา คงไม่คงไม่น่าซื้อปืนกันนะ
Reloading.
Need a drop.
Reloading.
save ดีกว่า
Reloading.
โอเค
Don't give them ground.
ผมว่า save ดีกว่า
What's this?
ไปไปไปค่อยๆไปนะใจเย็นนะ
Cover going out.
ระวังระวังระวัง ผมขอไปเช็คๆก่อนแล้วกัน
Heal up, squad.
Cutting their vision.
โอ้
Care flank, care.
โอ้หลังเข้า โอ้
Reloading.
Still in sight.
โอ้โห Heaven
Over here. Reloading.
Heaven op ครับมาซื้อ Op แล้วอ่ะ ตอนนี้ผมเล่นโคตรแย่เลย
Shadows traveling.
มีเสียงรถด้วย โอ้แตก
Spike down B.
I had.
thirty seconds left.
หลังเข้าอ่ะ ผมขอเปลี่ยนเป้าครับ
Done with.
หนึ่งนะคุณผู้ชม
Last player standing. Spike down B.
โอ้โห ตอนนี้ก็
Just some good old hard yakka.
หนักอยู่ แต่ก็เอาเจอนะฮะ แพ้ก็ไม่เป็นไรนะ
Standing in between us and victory.
เราก็ อย่าไปอันนี้นะฮะเราก็เล่นไปเรื่อยๆนะคุณผู้ชมมันไม่แน่นะเราจะ comeback ก็ได้นะ ใจเย็นใจเย็น We can come back ใจเย็นๆนะฮะ บางทีเสกเขาอาจจะเป็นผู้เล่นใหม่หรือเปล่านะแล้วเขาไม่รู้นะ ก็อย่าไปว่าเขานะครับผม เราต้องให้กำลังใจเขาเส
It's not main agent.
เอาเคลียร์ให้ โอเค
Enemy spotted. Blocking sight.
no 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 อย่าอย่าอย่าไปห้องน้ำเลยใช่เรา
Cutting their vision.
โอ้โห Op อีกแล้วอะ Op toilet operator toilet
Time to hunt.
โอ้โห ดูมีทะลุมาดิ
Last player standing. Spike down A.
Main fifty-five, so fast fifty-five. So follow.
สวย สวย เฮ้ย Op โหดเกิน
I feel something over there.
แฮกเหรอ
Can't place it. Like us, but different.
โฟนิกแฮกเหรอ ไม่แน่นะ โอ้ ถ้าเขาแฮกกินนี่ก็ตามระเบียบฮะ ผมมีหลักหลักฐานนะ Riot นะ
Fire in the hole!
โอ้ ผมยิงไม่แตก ผมยิงไม่แตก โอ้โห ปืน
Spike down A.
Hush.
Last player standing.
เออ แต่ผมแต่โฟนิกโหดเกินนะฮะ
I got the spike.
เก็บไปสิบแปดตัวเลย
Yeah, Phantom, yeah, Phantom.
เอ่อ be careful
Get a Phoenix O P.
โฟนิกต้องลองผมผมผมว่าต้อง ผมว่าโฟนิกมัน
These parasites aren't going to take one step past this place.
ผมไม่ยอมครับ ใจเย็น ทำไมคุณรีบยอมแพ้จังกับเพื่อน แต่โฟนิกเก่งนะ
Fight!
Ugh. Enemy spotted B. Hawk out. Reloading. Reloading.
You're nothing.
Need healing. Healing you.
โอ้ผมโดนบลาย
Hawk out. Blinded. Killed their omen. Reloading.
เอาเฮ้ย คนอีกแฮกปะ เนี่ย
Spike down B.
เดี๋ยว
Joke's over. You're dead.
ผมอยากดูว่ะ
Last player standing.
เฮ้ย
C C C C.
Fire in the hole!
B.
คือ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 ผมว่าเขาคงไม่น่ารู้ว่าผมอยู่ไหนนะ
Last player standing.
Our spike's down.
เอาจริงๆนะ
Spike down B.
What the what the
You should run.
เขาจะมาล่าผมไหมเนี่ย
Yeah.
เฮ้ยมา จริงว่ะ
thirty seconds left. One enemy remaining.
โอ้โหแม่นเกิน What?
Switching sides.
Tell you what, a day working the farm.
คือจริงๆเขาเขาก็ไม่เหมือนแฮกเขาก็ไม่เหมือนแฮกเหมือนกันนะเพราะว่าเขาอาจจะ smurf หรือเปล่านะหรือว่าเขาเก่งหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ว่ะเหมือนบีเลยฮะแต่หนึ่ง
Don't resist.
How? How the fuck?
โฟนิกซ์ผมไม่เห็นช็อตเฮ้ย
No charges.
Spike planted.
เดี๋ยวเอ้ยแต่ว่าเลส
One enemy remaining.
แต่ว่าเลส
Last player standing.
เลส don't know omen นะ
Hawk out! Blinded.
Elbow.
Nice try, mate.
ผมว่าเลสอะเลสอะ not wall hack
Gun here.
โอเค
Still in sight. Spike down B.
เลสเลสวอลแฮกเปล่าวะเฮ้ยผมว่าเลสเอ็มบอทนะ ไม่แน่ เลสเอ็มบอทส่วนไอ เฮ้ย เนี่ยผมว่าเขาไม่ได้แฮกนะเว้ยเขาเขาไม่รู้ตำแหน่งผม
Long and elbow, long and elbow.
คือเขาคือเอาจริงว่าผู้ชมเขาไม่รู้เขาไม่รู้ตำแหน่งผมนะเว้ย ผมว่าหรือว่าเขาปิดโปรไปแล้วผมก็ไม่ชัวร์นะแต่ว่าเลสอะผมว่า เขาอาจจะเก่งเลยนะเรา มองแง่ดีไว้ก่อนนะ เราก็อย่าเพิ่งไปตัดสินใจว่าเขาแฮกนะเพราะว่า
One enemy remaining.
เพราะว่าการการที่เขา เล่นเก่งไม่ไม่ใช่ว่าเขาแฮกเสมอไปนะเอาจริง เขาอาจจะเป็นแบบ pro player ก็ได้เนี่ย
Last player. Player.
ฮิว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 
Reloading.
You can do it.
Last player standing.
Joke's over! You're dead!
Fuck, G G anjing.
Attackers win.
อ่ะคนไทยปะเนี่ย
Fuck, G G anjing.
<laughs> ตะกี้เศษพูดว่า <laughs> อะไรนะ <laughs> น่าจะคนไทยนะผมว่า โอเคท่านผู้ชมตอนนี้ก็ ไม่รู้ว่าผมผมว่านะอาจจะ smurf นะ เพราะว่า เขาอยู่ Silver สองนะฮะไม่ได้ rank ต่ำมากเท่าไหร่นะอืมอาจจะ อาจจะเล่นเก่งนะ โอเค ก็สำหรับใครที่ดูจบถึงตอนนี้นะครับผมก็ยังไงก็ฝากคอมเมนต์บอกกันได้นะว่าสองคนคนแรกเนี่ยเขาแฮกหรือเปล่านะฮะก็ยังไงขอบคุณทั้งสองทุกท่านมากนะครับผมที่เข้ามารับชมนะฮะเดี๋ยวเรามาต่อกัน part หน้าแล้วกันกับเกม Valorant นะครับผมซีรีส์ Valorant The Series นะ Go to Immortal กันแบบโซโล่นะ โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ครับผมท่านผู้ชม สวัสดีครับ เจอกัน